สวัสดีนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือสังคมศึกษาขึ้นมา แล้วเปิดหน้า 146 พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปสาระสำคัญและแบบทดสอบที่ 1 เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนผัง แผนผังการย่อส่วนของบริเวณหรือสถานที่ต่างๆ ลงบนวัสดุ รูปถ่ายผิวราบในลักษณะที่มองลงมาจากที่สูง แผนที่ การย่อส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ลงบนวัสดุผิวราบ ตามขนาดมาตราส่วนและใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ รูปถ่าย รูปที่ได้จากการถ่ายด้วยกล้องถ่ายรูปหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในโรงเรียนและชุมชน ข้อมูลทางภูมิศาสตร์หมายถึง รายละเอียดของสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลก สามารถอธิบายได้ด้วยตำแหน่ง ระยะ และทิศทาง เรามาทำแบบฝึกหัดทดสอบที่ 1 หน้า 117 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในโรงเรียน เราเรียนไปแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบข้ออะไรลูก ข้อที่ 4 ร้านขายของชำ ใครใช้แผนผังได้อย่างเหมาะสม ต้อใช้เพื่อบอกที่ตั้งของวัด ข้อที่ 1 นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 แผนที่ไม่ได้แสดงข้อมูลใดต่อไปนี้คำตอบก็คือ ข้อที่ 4 จำนวนครูในโรงเรียน ข้อที่ 4 ถ้าอยากทราบว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่บริเวณใดของชุมชน ควรตรวจสอบจากสิ่งใด นั่นก็คือแผนผังชุมชน 5 เครื่องมือใดแสดงข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของโรงเรียนได้ดีที่สุดคำตอบคือ แผนผัง 6 ข้อใดเป็นลักษณะของแผนผัง ใช้ย่อส่วนพื้นที่เพื่อแสดงตำแหน่งที่ตั้งในลักษณะการมองจากที่สูง 7. การวาดแผนผังควรเริ่มต้นอย่างไรคำตอบก็คือสำรวจบริเวณที่จะวาดแผนผังก่อนนะคะ ถึงจะวาดแผนผังได้ 8 ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของแผนที่นั่นก็คือ ชื่อผู้ผลิตแผนที่นะคะ ไม่ใช่องค์ประกอบเลย 9 เครื่องมือใดไม่สามารถบอกทิศได้ นั่นก็คือรูปถ่ายนะคะ ตามที่เราเรียนไปแล้ว 10 เครื่องมือใดเหมาะสำหรับศึกษาข้อมูลของชุมชนนะคะ แผนผังกับรูปถ่ายนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ